ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ocean is Home นะครับ อ่าวันนี้นะครับตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้เราจะไปสร้างโรงรถที่นู่นนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมขอซื้อของก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่หน้างานกันเลยนะครับผมอ่าถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเราเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ มันก็อาจจะเสียงเบานิดหน่อย ก็ต้องตะโกนใส่ไมค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอรถแท็กซี่นะครับ เพื่อไปลงที่ดินริมทะเลของเราเลยนะครับ โอเค เราก็ยืนยันการขับขี่ แล้วเราก็จะวาร์ปมาตรงนี้นะครับ ซึ่งที่ดินเราอยู่ข้างหน้านี่เอง เออเราน่าจะยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวเราจัดการซื้อที่ดินกันก่อน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ใบหญ้าพวกเนี้ยเราสามารถถอนออกได้หรือเปล่า แต่ถ้าถอนออกได้ก็ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราซื้อ โอเค เราซื้อที่ดินเรียบร้อย อืม แถวนี้เขาไม่มีรั้วแถวบ้านกันเหรอ เออ แปลกเนาะ แถวนี้เขาไม่มีรั้วกัน <laughs> เขาอยู่กันยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดการซื้อที่ ไม่ใช่ซื้อ เราจัดการวางพื้นกันก่อนเลยนะครับ อืม ตรงนี้เอาเป็นทางเข้าแล้วกันนะครับผม แล้วก็ เอ้า ทำไมของไม่เพียงพอล่ะ นะเราก็ อ๋อ มันอยู่อีกบ้านหนึ่งเหรอ อ๋อ งั้นเราก็ต้องซื้อไว้ในนี้อะสิ โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดการซื้อสักสองชุดแล้วกันนะครับผม พอเราซื้อมันก็จะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ โอเค อันนั้นให้มันอยู่นั่นไปนะครับ แล้วก็ชึบชึบย้ายของมาให้หมดนะครับ มีอะไรเราก็ย้ายออกมาเลย มีเหล็กมีประตูอะไรก็ย้ายมาไปนะครับ โอเค พอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาเอ่อพื้นไม้นะครับ มาปูไว้ตรงนี้ ปูไว้สัก อืม แถวนี้ผมจะเอาเป็นโรงจอดรถหมดเลยนะ น่าจะไม่ทำเป็นบ้านหรืออะไร แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ซึ่งโรงจอดรถนะครับ ก็เป็นโรงจอดรถบรรทุกนะครับ ผมจะเอาไว้แบบเผื่อวิ่งงานส่งของเนาะ อ้าว อิฐไม่พออีก อืม อิฐนี่หมดเก่งจริงๆเลย ปึ๊บ เราได้เหล็กมาแค่ยี่สิบ เอ้ย ไม่ใช่เหล็กสิ เราได้อิฐมายี่สิบกว่าอันเอง ซึ่งมันหมดไวมาก เนี่ยทุกคนแป๊บเดียวหมดอีกแล้ว อืม ทำไงดีครับ ชีวิตมันอยู่ยากซะแล้ว เราต้องซื้ออีกใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ เราซื้อ อิฐมาไว้เลย เผื่อมันต้องใช้นะครับ มัน มันต้องใช้อยู่แล้วแหละ อืม ประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับผม ส่วนข้างหน้าผมว่าจะเอาเป็นกระจกนะครับ เดี๋ยวผมซื้อกระจกก่อนสัก อูร้อยอันเลยเหรอ สี่สิบอันก่อนละกัน โอเคครับ พอเราได้กระจกมาแล้วเราก็จัดการย้ายของออกมาเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราเอากระจกเนี่ยมาทำเป็น เออ ไม่น่าจะได้ฮะทุกคน เราต้องทำเป็นประตูโรงรถก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถใช้กระจกได้ ปึ๊บ อ่า สองที่ แล้วรอบข้างนะครับ เราก็จะเอาเป็นกระจกแทนนะครับ อ่า อย่างเช่นประตูกระจกเนี่ย ชึบ แล้วเราก็เอาเป็นไม้กระดานนะครับ ติดไปเลย ชึบ แล้วก็ตรงนี้อีก ชึบ อ๋อ ไม่เพียงพออีกแล้ว คราวนี้ปูนหมดนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เรามีปูนเยอะ เราตุนไว้นะครับ อ่า ชึบชึบ พอเราได้มาแล้วเราก็เอามาทำต่อเลย ชึบ อะไรอีกไม้ไม่พอ โอ้ ชีวิตย้ายของไปย้ายของมานะทุกคน ไม่เป็นไร เราทำได้อยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราก็ชึบ วางวางไปนะครับผม วางให้มันเป็นปราการรอบๆเลยนะครับ ปึ๊บ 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 ก็ตรงนี้อีก ชึบ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกแล้วกันนะครับ เอ้า แย่ละ วางผิด <laughs> แย่ละทุกคน ผมวางผิด เมื่อกี้ก็ดูนะ นึกว่ามันหันไปทางนู้นแล้ว ทุบไป อ่า แล้วก็เอากระจกเนี่ยมาวาง ปิดตรงนี้ ชึบ โอเค อืม ผมอยากทำทางตรงเนี้ย แต่มันไม่สามารถถอนต้นไม้ได้ แต่ไม่เป็นไร เราขับรถฝาเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ เออ ผมว่าในอนาคตเราน่าจะทำเป็นแปลงเกษตรด้วยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจัดการทำไอ้หลังคากันเลยนะครับผม เราย้ายเหล็กย้ายอะไรมาก่อนนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวเราทำหลังคากันเลย หลังคาตรงนี้เป็นมุม ชึบ แล้วก็เป็นหลังคาปกติ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ชึบ วางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะรอบทั้งหมด ตึ๊บ ตึ๊บ ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ วางไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็วางเป็นบล็อกหลังคานะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้โรงรถเราก็สมบูรณ์แล้วนะครับผม เป็นประมาณนี้ อ่า สวยเลยนะครับผม ต่อมานะครับ เราต้องซื้อประตูโรงจอดรถนะครับ เราต้องซื้อมาสองอันนะครับผม ดูซิสองอันหรือเปล่า อ้าว ทำไมเอาไม่ได้ล่ะ อ๋อ ต้องอยู่ในเขตบ้านนะครับ เราถึงจะเอาได้ แต่ถ้าเราอยู่นอกเขตบ้านเนี่ย เราเอาไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราเอาของเนี่ย ไอ้ประตูโรงรถมาติดตรงนี้ก่อนเลย เอาแย่ละทุกคนติดผิด <laughs> เราต้องติดจากข้างในนะครับผม เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ อ๋อ เราต้องหมุนครับ โอเค เราไม่ต้องทุบนะ เรากดที่รูปมือนะครับ เราก็ เอาแย่ละ อะไรเนี่ย บั๊กอะไรเนี่ย เดี๋ยว จะย้ายประตูโรงรถ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันย้ายไม่ได้ ถ้าย้ายไม่ได้ก็ต้องทุบครับ ไม่เป็นไรเรารวยอยู่แล้ว เราทุบไปเลยนะครับผม เอาเปิดขึ้นเปิดลง แย่ละ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ซื้อประตูโรงรถใหม่เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จัดการซื้อประตูโรงรถมาใหม่แล้วนะ ก็เมื่อกี้นะครับ ใช้ขวานทุบมันก็ไวไปหน่อยนะ ดีกว่าใช้ค้อนทุบนะครับ ถ้าเราใช้ค้อนทุบเนี่ยมันช้ามาก โอเค คราวนี้อย่าพลาด ชึบ โอเค เรียบร้อย โรงรถเราเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ถ้าแบบคนซุ่มซ่ามมาเดิน เดินมาก็น่าจะชนอะนะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อประตูกระจกตรงนี้เลยนะครับ ประตูกระจกนะครับ ซื้อมาหนึ่งบาน แล้วเราก็ย้ายมา แล้วก็ติดตรงนี้ ชึบ โอเค เรียบร้อย ประตูกระจกของเรา ส่วนรอบนอกเราจะเอาเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามรับชมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ซื้อของตกแต่งมาแล้วนะครับ ซึ่งของตกแต่งของเราก็มีสีนะครับ อืม เอาไปสักสิบอันก่อน ส่วน เอ่อ ผนังด้านนอกบ้านเรานะครับ จะใช้เป็นอิฐนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน ก็โอเคใช้ได้ครับ อ่า เป็นอิฐแบบนี้เลยนะครับ เป็นอิฐ อิฐบล็อก อิฐแดงนะครับ แบบนี้สวยๆเรียบๆเลย เออ ดูแปลกดี <laughs> อืม แต่รอบๆนี่น่าจะเป็นทุ่งนาจริงๆแหละทุกคน เดี๋ยวผมต้องลองไปคิดหลังไมค์ก่อนนะครับ ตรงนี้มีน้ำเราก็เก็บนะครับ พอเราเก็บได้เราก็ดื่ม พอดื่มได้เราก็ลดถึงพื้น <laughs> นี่นะครับ เป็นวัฏจักรนะครับ เราเก็บได้เรากินแล้วเราก็ทิ้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการทำบ้านกันต่อเลยนะทุกคน เราก็จะปูกำแพงอิฐเนี่ยไปทั่วๆบ้านนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นอีกนะครับ วางให้มันรอบๆบ้านเลยครับ ส่วนข้างในนะครับผมวางไว้ว่าจะทาสีนะครับ เป็นสีออกฟ้าๆนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นฟ้าแบบไหน แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็ประตู ประตูโรงรถสอง สองฝั่ง แล้วก็วางไปเลย อ้าว วางไม่ได้ ที่แท้ของหมดนี่เอง โอเคครับ เดี๋ยวเราย้ายของมาก่อน แล้วก็วางไปนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ ชึบ เรียบร้อย โอเค ส่วนในโรงรถ เออว่ะ ใช่ทุกคน โรงรถ ซึ่งที่ผมดูแล้วนะ ประตูมันเตี้ยครับทุกคน เราไม่สามารถใส่รถตู้คันใหญ่ได้อะทุกคน งั้นก็คงต้องเป็นรถตู้เหมือนที่บ้านเราอะนะ อ้าว เราลืมนี่นะ โอเค ตรงนี้ ชึบ ตรงนี้อีก เดี๋ยวผมต้องลองดูที่หน้างานนะครับ ว่าเราจะต้องสามารถใช้รถตู้หรือรถขนส่งแบบไหน อาจจะเป็นรถตู้แบบบ้านเรานะครับ ถ้าใช้รถตู้บ้านเราเราก็น่าจะแบบเอาคันนั้นอะมาไว้ที่นี่แล้วเราก็ซื้อรถ เอ่อ รถยนต์คันเล็กๆนะครับ เอาไว้ขับไปเที่ยวนะครับผม ส่วนรถตู้ก็เอาไว้ลุยงาน อ่า หมดพอดีเลย อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่อันนะครับผม สอง สี่ โอเค เราก็ย้ายของมาเลย มีสี่อัน เราก็ย้ายออกมาสี่อัน แล้วก็วาง ชึบ แล้วก็ตรงนี้อีก อืม เหมือนยังไม่พอแฮะ ต้องขาดอีกสองอัน แล้วก็ซื้อมาอีกนะครับ เราจะไม่ซื้อเยอะทีเดียวนะครับ เผื่อของมันเหลือนะครับ เอาสองอันแล้วผมซื้อมาตั้งสี่ เออช่างเถอะไม่เป็นไร มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับผม เอ้า ฝนตก ฝนตกแล้วมันรั่วมาถึงในบ้าน โอ้แย่แล้ว เดี๋ยวเราจัดการทาสีไปเลยนะครับ บนผนังไม่ใช่ผนังสีเพดานเราก็จะเอาเป็นสีฟ้านะครับผม เป็นโรงรถสีฟ้า แบบเป็นโรงรถแบบใด <laughs> สีฟ้าน้ำทะเลนะครับ เอ่อ บ้านโรงรถเราอยู่ติดทะเลเราก็จะเอาเป็นสีฟ้าทะเลนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ก็ออกแบบมาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกแบบเหมือนแบบไหนนะครับ <laughs> ได้ประมาณนี้ก็ดีแล้วนะครับผม ชึบ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็น เอ่อ การปลูกผักหรือการอะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ